เบียร์แก้วละ 3 บาท โปรโมชั่นที่เปลี่ยนสนามบอลเป็นสนามรบ ของถูกและดีมีอยู่จริงหรือเปล่าครับ หรือมันเป็นแค่กับดักที่เราเต็มใจกระโดดลงไป เรามักจะแพ้ทางคำว่าโปรโมชั่นเสมอ โดยเฉพาะโปรโมชั่นที่เกี่ยวกับการกินดื่ม ลองนึกภาพสิครับ ถ้าเย็นวันศุกร์นี้มีร้านเหล้าเปิดใหม่บอกว่า เบียร์แก้วละ 3 บาทไม่อั้น คุณคิดว่าสภาพร้านจะเป็นยังไงครับ แถวคงยาวไปถึงหน้าปากซอยแน่ ๆ ย้อนกลับไปในปี 1974 ที่เมืองคลีฟแลนด์ สหรัฐอเมริกา ทีมเบสบอลที่ชื่อว่า Cleveland Indians กำลังประสบปัญหาใหญ่ ไม่ใช่ปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นนะครับ แต่เป็นปัญหาเรื่องความเงียบ สนามแข่งที่จุคนได้เป็นหมื่น กลับมีคนดูหรงเหรงเหมือนป่าช้า ผู้บริหารก็เลยปิ๊งไอเดียสุดบรรเจิดขึ้นมา เพื่อดึงคนเข้าสนาม Ten Cent Beer Night หรือคืนเบียร์แก้วละ 10 เซนต์ ถ้าเทียบเงินเฟ้อและค่าเงินไทยสมัยนี้ก็ตกแก้วละประมาณ 3 บาทจริง ๆ ครับ 3 บาท ซื้อลูกอมยังไม่ได้เลย แต่นี่ได้เบียร์เย็นเจี๊ยบ แถมกฎกติกาก็หละหลวมมาก ซื้อได้ครั้งละ 6 แก้ว แต่ไม่จำกัดจำนวนรอบ เดินวนไปสิครับ วนจนกว่าจะเดินไม่ไหว ผลลัพธ์เหรอครับ เกินคาด จากสนามร้างๆ กลายเป็นปลากระป๋อง แฟนบอลหรือแฟนเบียร์ก็ไม่รู้ แห่กันมา 20,000 กว่าคน บรรยากาศช่วงแรกมันคงดูคึกคักน่าสนุกนะครับ เหมือนงานวัดที่มีดนตรีสด ทุกคนยิ้มแย้ม ชนแก้ว เสียงหัวเราะดังลั่นสนาม แต่คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าเส้นแบ่งระหว่างความสนุกกับความบ้าคลั่งมันบางนิดเดียว และแอลกอฮอล์ราคาถูกก็ทำหน้าที่เป็นยางลบที่ค่อยๆ ลบเส้นแบ่งนั้นออกไปทีละน้อย พอเกมเริ่มไปได้ไม่เท่าไหร่ ความโกลาหลแบบย่อมๆ ก็เริ่มก่อตัว เริ่มจากมีคนวิ่งแก้ผ้าลงไปในสนาม 1 คน 2 คน คนดูบนอัฒจันทร์ก็เฮฮาขบขัน มองเป็นเรื่องตลกคั่นเวลา ผู้รักษาความปลอดภัยก็วิ่งไล่จับกันไป ขำกันไป แต่พอน้ำเมามันเริ่มออกฤทธิ์เต็มที่ ความขำมันเริ่มหายไปครับ จากวิ่งแก้ผ้าเริ่มกลายเป็นการขว้างปาข้าวของ แก้วพลาสติก เปลือกถั่ว ประทัด เริ่มปลิวว่อนลงมาในสนามเหมือนห่าฝน นักกีฬาที่กำลังตั้งสมาธิขว้างลูก ต้องคอยหลบระเบิดควัน ลองนึกสภาพนักกีฬามืออาชีพที่ต้องมาแข่งท่ามกลางคนเมา 20,000 คนดูสิครับ ความน่ากลัวของจิตวิทยามวลชน หรือ Mob Mentality มันเริ่มทำงานตรงนี้แหละครับ เมื่อคนหนึ่งทำผิดแล้วไม่โดนลงโทษ คนที่สองที่สามก็จะกล้าทำตาม และเมื่อคนทำผิดมีจำนวนมากพอ ความผิดจะกลายเป็นความชอบธรรมชั่วคราว พวกเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นอันธพาล แต่มองตัวเองเป็นผู้กุมอำนาจในสนาม กฎกติกาเหรอ ช่างหัวมันสิ นี่มันสนามของพวกเรา เบียร์ของพวกเรา เสียงตะโกนเชียร์เริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงด่าทอ เสียงโห่ร้องด้วยความสะใจ เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การเชียร์ทีมรักให้ชนะอีกต่อไป แต่คือการสร้างความปั่นป่วนให้ได้มากที่สุด เพื่อความบันเทิงส่วนตัว จุดแตกหักมันมาถึงในอินนิ่งที่ 9 ครับ เมื่อแฟนบอลคนหนึ่งกระโดดลงไปในสนาม พุ่งเข้าไปหาเจฟเบอร์โรผู้เล่นทีมเยือน ไม่ใช่เพื่อขอลายเซ็นนะครับ แต่เพื่อแย่งหมวกและทำร้ายร่างกาย วินาทีนั้นแหละครับ ที่เกมกีฬาเปลี่ยนสภาพเป็นสงครามกลางเมือง ภาพที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเป็นอะไรที่เหนือจริงมากครับ คุณเคยเห็นนักเบสบอลถือไม้ลงสนามใช่ไหม ปกติเขาเอาไว้ตีลูกบอล แต่วันนั้นครับ ทั้งทีมเจ้าบ้านและทีมเยือนที่ปกติเป็นศัตรูกันในสนาม ต้องหันหลังชนกัน จับไม้เบสบอลขึ้นมาตั้งการ์ดเพื่อต่อสู้กับฝูงซอมบี้ขี้เมานับพัน ที่กำลังปีนแหร่นกั้นลงมา ลองนึกสภาพความรู้สึกของนักกีฬาสิครับ คนที่พวกเขาเรียกว่าแฟนคลับ คนที่พวกเขาเล่นเพื่อสร้างความสุขให้ ตอนนี้กลายเป็นคลื่นมนุษย์ที่บ้าคลั่ง พร้อมจะฉีกถึงพวกเขาเป็นชิ้นๆ ความรักและความเกลียดชังของมวลชน บางทีมันก็พลิกด้านได้เร็วจนตั้งตัวไม่ทัน ถ้ามองในมุมของคนดู พวกเขาโกรธแค้นขนาดนั้นหรือเปล่า ผมว่าไม่หรอกครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคะแนนเท่าไหร่ พวกเขาแค่เมาและสนุกกับการได้ทำลายล้าง การได้พังเก้าอี้ การได้ขโมยเบสบอลฐาน ขโมยจริง ๆ นะครับ งัดแผงฐานวิ่งหนีไปเลย มันคือการปลดปล่อยสัญชาตญาณดิบ ภายใต้ข้ออ้างของคำว่าพวกมาลากไป สุดท้ายครับ ตำรวจหน่วยปราบจราจรต้องเข้ามา แก๊สน้ำตาถูกยิงเข้าใส่ฝูงชนในสนามเบสบอล ภาพของควันโขมง แสงไฟไซเรน และไม้เบสบอลที่เปื้อนเลือด หวังว่าจะคงไม่ใช่เลือดคนนะครับ มันเป็นฉากจบที่ผู้บริหารทีมคงไม่เคยคาดคิด ตอนที่เซ็นอนุมัติโปรโมชั่นเบียร์ 3 บาท ผมรู้ว่าคุณน่าจะพยักหน้าอยู่ และอาจจะคิดว่าฝรั่งนี่มันเถื่อนดีนะ แต่เชื่อเถอะครับว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ที่ไหนก็ได้ ที่ที่สติถูกขายในราคาถูกกว่าน้ำเปล่า บทเรียนราคาแพงในคืนนั้นไม่ใช่แค่ค่าเสียหายของสนามครับ แต่เป็นบทเรียนเรื่องมูลค่าของสิ่งต่างๆ เรามักจะคิดว่าการลดราคาคือการคืนกำไรให้ลูกค้า แต่บางครั้งการตั้งราคาที่ต่ำเกินไป มันก็ดึงดูดด้านดำของมนุษย์ออกมา มันทำให้คนรู้สึกว่าสิ่งนั้นไม่มีค่า จะทำยังไงกับมันก็ได้ เหมือนกับเบียร์แก้วนั้นที่ถูกเททิ้งขวาง ถูกใช้เป็นอาวุธ มากกว่าจะเป็นเครื่องดื่มเพื่อความรื่นรมย์ และที่น่าสนใจคือพฤติกรรมของทีมเบสบอลในวินาทีชีวิต ศัตรูที่เกลียดขี้หน้ากันแทบตายในสนาม แข่งกันเอาเป็นตาย แต่พอเจอกับภัยคุกคามจากภายนอก พวกเขากลับรวมพลังกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไม้เบสบอลของทีม Texas Rangers และ Cleveland Indians หันหน้าไปทางทิศเดียวกัน เพื่อปกป้องความเป็นมนุษย์ และความปลอดภัยของพวกพ้องนักกีฬาด้วยกันเอง มันสะท้อนให้เห็นนะครับ ว่าในสถานการณ์วิกฤต เส้นแบ่งสมมุติที่เราขีดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นสีเสื้อ ชื่อทีม หรือเชื้อชาติ มันจะเลือนหายไปทันที เหลือไว้แค่สัญชาตญาณการเอาตัวรอดร่วมกัน บางทีเราอาจจะต้องรอให้มีคนบ้าบุกเข้ามา เราถึงจะรู้ว่าจริง ๆ แล้ว เรามีเพื่อนยืนอยู่ข้างๆ มากกว่าที่เราคิด ถ้าคุณเคยคิดแบบนี้เหมือนกัน หรือเคยเจอเหตุการณ์ที่ความสนุกเลยเถิดจนกลายเป็นความซวย กดไลค์ไว้ก็ได้ครับ เรื่องราวของ Ten Cent Beer Night กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในวงการกีฬา ไม่ใช่ในฐานะความอัปยศ แต่ในฐานะเครื่องเตือนใจ เตือนใจนักการตลาดว่าอย่าประเมินพลังของของถูกต่ำเกินไป และเตือนใจเราทุกคนว่า สติสัมปชัญญะเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ อย่าเอามันไปแลกกับส่วนลดเพียงแค่ไม่กี่บาท เพราะบางทีราคาที่ต้องจ่ายจริง อาจจะแพงกว่าตัวเลขบนป้ายราคาเสมอ แพงด้วยความเสียหาย แพงด้วยความเจ็บปวด หรือแพงด้วยศักดิ์ศรีที่เสียไป ในสนามรบที่ชื่อว่าปาร์ตี้ และในครั้งต่อไปที่คุณเห็นป้ายบุฟเฟ่เบียร์หรือโปรโมชั่นถล่มราคา คุณอาจจะมองเห็นภาพซ้อนของเก้าอี้ที่ลอยว่อน และไม้เบสบอลที่ยกขึ้นเตรียมพร้อม แล้วถามตัวเองเบาๆว่า คุ้มไหมที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวงล้อมนั้น ขอบคุณที่รับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไปครับ